สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะฮะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มอาชีพใหม่ที่มีชื่อว่า Sereph นะฮะซึ่งเป็นตัวละครหญิงถือดาบใหญ่นะฮะแล้วก็สามารถแปลงร่างได้นะฮะซึ่งจะคล้ายกันกับดาคาเนียนะครับโดยอาชีพใหม่นี้นะฮะก็จะแปลงร่างเมื่อเกจเต็มนะฮะและเมื่อแปลงร่างแล้วนะฮะก็จะเพิ่มความเสียหาย skill ทั้งหมด 10% นะฮะลดความเสียหายทั้งหมดนะฮะ 20% แล้วก็ลดความเสียหายจากผู้เล่นอื่นลง 10% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับส่วนการฟื้นฟูเกจนะฮะถ้าเป็นฟาร์มมอนนะฮะเมื่อกำจัด monster นะฮะ buff ก็จะ reset ได้เรื่อยๆนะฮะส่วนถ้าเป็น PVP กับคนนะฮะเมื่อ buff หมด 30 วินาทีแล้วนะฮะก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะเกจถึงจะฟื้นฟูแล้วก็แปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจากที่ลองนะฮะทั้งฟาร์มแล้วก็ PVP ดูนะฮะ skill ก็ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบการโจมตีไวๆนะฮะก็อาจจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้สักเท่าไหร่นะฮะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดลองแล้วเป็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ อัปเดตที่2นะฮะก็คือได้เพิ่มตัวละครซีซั่นใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะโดยในครั้งนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่ 9 แล้วนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มช่องตัวละครเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะจาก 32 ช่องเป็น 33 ช่องตัวละครนะครับ ซีซั่นใหม่นี้นะฮะก็ได้มีการปรับรางวัลแล้วก็ quest นะครับโดยรางวัลที่รับก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับชมพูแล้วก็ประดับ Chaos เลยนะฮะซึ่งอุปกรณ์ชมพูเราก็ต้องไปทำการเพิ่มระดับเอาเองนะฮะซึ่งจะมีอยู่ใน quest ซีซั่นอยู่แล้วนะฮะแล้วเมื่อกดจบซีซั่นนะฮะอันนี้ก็ไม่มีไอเทมอะไรใหม่ให้มาให้แลกนะฮะแต่สำหรับคนที่แลกไอเทมก่อนหน้านี้ครบแล้วนะฮะก็จะสามารถแลกกล่องอัปเกรด rune 100% ได้ 1 กล่องเป็นของรางวัลนะครับ อัปเดตที่3นะฮะก็คือได้ reset คริสตัลเซคูอานะฮะที่เอาไว้ใส่ลงในชุดแฟชั่นนะครับโดยจะได้รับคืนทางจดหมายนะฮะแล้วก็จะเริ่มต้นที่ระดับสีส้มนะครับส่วนลูกแก้วที่ไว้อัปเกรดก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้ถูกลบออกด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปฟาร์มแล้วก็เก็บลูกแก้วมาเพิ่มระดับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแต่ละระดับนะฮะพลังโจมตีแล้วก็ป้องกันก็จะอยู่ที่ 50 เท่าเดิมนะฮะส่วนที่เพิ่มมาก็คือเพิ่มค่าประสบการณ์ภาคสนามนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่ม drop นั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะฮะกิจกรรมที่1นะฮะ Seraphim Premium Attendant นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีไอเทมมาแจกฟรีทุกวันนะฮะแล้วก็สามารถใช้มุกขาวเพื่อเพิ่มรับไอเทมได้ด้วยนะครับ กิจกรรมที่2นะฮะ Go Buff Support นะฮะกิจกรรมนี้เฉพาะผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้ออนไลน์นานนะฮะโดยจะมีกล่องเพิ่ม buff EXP drop 30 วันมาแจกนะครับ กิจกรรมที่3นะฮะ Seraphim Adventure Box นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะโดยจะมีเข้าเกม1ครั้งนะฮะใช้พลังงานแล้วก็ลงบอสกวาดล้างนะครับ กิจกรรมที่4นะฮะ Bingo Event Prepare by Seraphim นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีมินิเกม Bingo มาให้ได้เล่นกันนะฮะและเมื่อเรียงแถวเป็นเส้นตรงก็จะสามารถรับไอเทมนั้นๆได้นะครับ กิจกรรมที่5นะฮะ Bingo Ticket Acquisition Mission นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะก็คือออนไลน์ในเกมให้ครบตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถรับตั๋วไว้เล่นกิจกรรม Bingo ได้นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีการผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของแพทวันนี้เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ